ชัน
สวัสดีครับที่ช่องวันเจวันเจ อยู่ในการเร่งพิง
เล่นมากี่วันแล้วครับ
อ๋อห้าวันนะครับ
อืมเล่นเพลงอะไรเป็นบ้างครับ มีกี่เพลงครับ
สองเพลง
อ่า จะโชว์ใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
อ่าโชว์เลยครับผม
เนื้อเอาเนื้อเนื้อนะเอา ก็ นี่สอน เดี๋ยว ตอนผมผมเล่นมันจะนานเท่าไหร่
อืม เอาเร็วนี้ได้ไหมครับ เร็วนี้ไหมครับเพลงแรก
ได้ครับ มันแค่มันเร็วเสียไปนานเท่าไหร่ครับ
อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าใช่ไหมครับนี่
ครับ
อ่า ลาครับ ลาคลิปครับผม
ลาก่อนนะครับ